บันทึกกรรมตอน ขวางบุญ ตำนานตาเคลิ้ม เรื่องราวของตาเคลิ้มเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ ฝั่งธนบุรี เล่าโดยพระราชสุทธิยานมงคล หรือหลวงพ่อจรัญฐิตธัมโม ที่ต้องการสะท้อนถึงผลกรรมที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ทั้งในด้านดีและร้าย ตาเคลิ้มเป็นคนมีฐานะร่ำรวยแต่ไม่สนใจในการทำบุญหรืองานทางศาสนา ผิดกับภรรยา ยายวาด ที่มีจิตศรัทธาในการทำบุญและช่วยเหลือวัดเสมอ เรื่องราวนี้จะเตือนใจให้ผู้ฟังตระหนักถึงคุณค่าของการสร้างบุญกุศล และผลของกรรมที่ตามมาหลังจากการกระทำตาเคลิ้มอาศัยอยู่ริมฝั่งคลองในฝั่งธนบุรี ซึ่งในสมัยนั้นการสัญจรส่วนใหญ่ใช้เรือเป็นหลัก แกใช้ชีวิตกับภรรยา ยายวาด ผู้มีนิสัยตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ยายวาดมักทำบุญและช่วยงานวัดเป็นประจำ ส่วนตาเคลิ้มแม้จะมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่กลับไม่เคยมีจิตศรัทธาในการทำบุญทำกุศล ตลอดเวลาตาเคลิ้มไม่เพียงไม่ร่วมทำบุญ แต่ยังคอยขัดขวางภรรยาของตนในการทำบุญอีกด้วย ยายวาดมักจะต้องเผชิญกับการขัดขวางจากสามีทุกครั้งที่ตั้งใจทำบุญหรือช่วยเหลือวัด แม้ในบางครั้งที่ตาเคลิ้มยอมไปวัดด้วย ก็มักจะไปเพื่อเล่นหมากรุกกับพระ แต่ไม่ใช่เพื่อฟังเทศน์หรือทำบุญใดๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตาเคลิ้มถูกมัคคทายก มาขอให้ช่วยบริจาคสังกะสี เพื่อใช้มุงหลังคาศาลาวัด เขาจึงจำใจต้องทำบุญไปเพียงแผ่นเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นการทำบุญที่ไม่ได้เต็มใจเลย เมื่อถึงวันพระ ยายวาดมักจะตื่นเช้าตระเตรียมข้าวปลาอาหาร และของถวายพระไปทำบุญที่วัดอยู่เสมอ วันหนึ่งยายวาดรู้สึกไม่สบาย และขอให้ตาเคลิ้มพายเรือไปถวายอาหารที่วัดแทน ตาเคลิ้มพายเรือไปทำบุญตามคำขอของภรรยา แต่ทำไปด้วยความไม่เต็มใจ หลังจากถวายอาหารพระเสร็จแล้ว เขาก็พายเรือกลับบ้าน ขณะที่กำลังพายเรือกลับ ตาเคลิ้มพบกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมฝั่ง แกจำได้ว่า ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ในเวลานั้นกลับลืมเรื่องนี้ไป และรู้สึกตัวเหมือนเคลิ้ม ผู้หญิงคนนั้นกล่าวกับตาเคลิ้มว่า ฉันกำลังจะไปกับเรือ จะไปกับฉันไหม ตาเคลิ้มรับคำว่าจะไปด้วย โดยไม่เอะใจว่าผู้หญิงคนนี้ตายไปแล้ว แกพายเรือตามไป โดยไม่รู้ว่า นี่คือการนำพาไปสู่ประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตแกไปตลอดกาล หลังจากพายเรือตามไปจนถึงคุ้งน้ำ ยายวาดที่อยู่บนเรือน เห็นตาเคลิ้มพายเรือตามผู้หญิงที่ตายไปแล้ว จึงตะโกนร้องเรียกให้หยุด แต่ตาเคลิ้มไม่ได้ยินเสียง เรือทั้งสองลำก็พายผ่านจนหายลับไป ยายวาดเห็นว่า เรือของตาเคลิ้มหายไปจากสายตา ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ส่วนตาเคลิ้ม เมื่อพายเรือผ่านคุ้งน้ำไป ก็รู้สึกตัวเหมือนกำลังเข้าสู่สถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เรือของแกมาถึงเมืองหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศแปลกประหลาด เมืองนี้ไม่เหมือนกับที่ตาเคลิ้มเคยรู้จัก มันดูเหมือนเมืองลับแล ที่อยู่ใกล้บ้าน แต่ไม่สามารถมองเห็นจากโลกปกติได้ เมื่อมาถึงเมืองลับแล ตาเคลิ้มได้พบกับหลวงตาที่เคยเล่นหมากรุกด้วยกันในวัด หลวงตาได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ที่นี่ยังคงมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม หลวงตาเรียกตาเคลิ้มเข้ามาเล่นหมากรุกด้วยกัน ตาเคลิ้มรู้สึกอึดอัดเมื่อได้ยินว่าพระที่อยู่ในเมืองนี้ทำผิดเพราะการเล่นหมากรุกถือเป็นบาปในศาสนาพุทธ หลวงตายังบอกอีกว่า เขาไม่มีเพื่อนเล่นหมากรุกเลยหลังจากที่ตายไปแล้ว จากนั้นตาเคลิ้มได้พบกับสิ่งที่ทำให้เขาสำนึกผิด เขาเห็นบ้านที่น่าสลดใจ เพราะเต็มไปด้วยการทะเลาะวิวาทและความวุ่นวาย ผู้คนในบ้านไม่เคยส่งลูกหลานให้ไปเรียนหนังสือ ทำให้พวกเขากลายเป็นพวกอันธพาล คนที่นำตาเคลิ้มไปยังบ้านหลังนี้บอกว่า
บ้านนี้มันไม่ให้ลูกเรียนหนังสือถึงได้เป็นอย่างนี้
ตาเคลิ้มรู้สึกเสียใจเพราะเขาไม่เคยให้ลูกหลานเรียนหนังสือเลย เนื่องจากเขาคิดว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มากเพียงพอให้ลูกหลานใช้ จากนั้นตาเคลิ้มถูกพาไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสงบสุข และผู้คนที่มีความรู้ ทุกบ้านมีลูกหลานที่ไปเรียนหนังสือ ผู้คนในหมู่บ้านนี้เป็นผู้ดีและไม่มีการทะเลาะวิวาทกันเลย ตาเคลิ้มเริ่มรู้สึกผิดที่ไม่เคยส่งลูกหลานของตนให้ได้เรียนหนังสือเหมือนหมู่บ้านนี้ หลังจากนั้นตาเคลิ้มได้พยายามจะกินอาหารที่เห็นว่าเป็นขนมที่ยายวาดเคยทำบุญ แต่เขาไม่สามารถกินได้เพราะข้าวนั้นร้อนเกินไป แม้ว่าจะดูไม่ร้อนก็ตาม ตาเคลิ้มพยายามกินหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ต้องคายออกมาเพราะความร้อน อาหารนั้นเป็นสิ่งที่มาจากการทำบุญของภรรยา แต่เพราะตาเคลิ้มไม่เคยอนุโมทนาบุญ แกจึงกินไม่ได้ ตาเคลิ้มยังเห็นเสื่อที่ภรรยาเคยถวายวัดเอาไว้ แต่เมื่อเขาลงไปนั่งก็พบว่ามันร้อนเกินกว่าจะนั่งได้ เขาจึงนึกเสียใจที่เคยขัดขวางการทำบุญของภรรยา สิ่งที่ตาเคลิ้มเผชิญทั้งหมดนี้ทำให้แกเห็นถึงผลของการไม่ทำบุญ และไม่ยอมอนุโมทนา แม้ว่าทรัพย์สินทั้งหมดจะมาจากการทำงานร่วมกันในครอบครัวของเขาก็ตาม แต่เนื่องจากเขาไม่เคยมีความตั้งใจในการสร้างบุญ บุญจึงไม่สามารถส่งผลให้เขาได้ หลังจากที่ตาเคลิ้มเห็นนรกและสวรรค์ของผู้คนที่ทำบุญและไม่ทำบุญแล้ว เจ้าหน้าที่ที่พาตาเคลิ้มมาดูทั้งหมดนี้ บอกให้เขากลับบ้านได้ แต่เตือนเขาว่า ถ้าไม่ทำตามที่ตั้งใจว่าจะสร้างวัด ทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะถูกไฟไหม้ หลังจากที่ตาเคลิ้มกลับมาถึงบ้าน ตาเคลิ้มก็ได้เล่าประสบการณ์ทั้งหมดให้ภรรยาและเพื่อนบ้านฟัง แกตัดสินใจที่จะสร้างวัดและช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ตามที่ตั้งใจไว้ สุดท้ายทรัพย์สินที่ตาเคลิ้มทิ้งไว้ให้ลูกหลานก็ถูกผลาญไปเสียหมด และเมื่อตาเคลิ้มเสียชีวิต ไฟก็ได้ไหม้บ้านของแกตามคำทำนาย ทุกอย่างจบลงด้วยความสูญเสีย เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจของกรรมตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ล้วนมีผลตามมาเสมอ การขัดขวางการทำบุญหรือการไม่สนใจในการสร้างบุญกุศล ทำให้ตาเคลิ้มต้องเผชิญกับความทุกข์ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แม้ว่าทรัพย์สินเงินทองจะมีมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถช่วยให้เขาพ้นจากผลของกรรมได้ การกระทำและเจตนานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พุทธภาษิตกล่าวว่า อัตตนาโจทยัตตานัง แปลว่า ตนพึงเตือนตนด้วยตนเอง การกระทำที่เกิดจากตัวเราย่อมนำผลมาสู่ตัวเราเอง ดังนั้นเราควรตระหนักและระมัดระวังการกระทำของเรา เพราะทุกการกระทำนั้นล้วนมีผลต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของเราในอนาคต กัมมุนาวัตติโลโก หมายความว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมาจากกรรมที่ได้ทำไว้ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สิ่งเหล่านี้ย่อมจะติดตามตัวเราเสมอ